ค่ะจากเหตุการณ์นะคะระเบิดในส่วนของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยพระสงฆ์ในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสก็ทำให้เจ้าหน้าที่ทางด้านของจังหวัดยะลาเนี่ยก็คุมเข้มยกระดับเลยค่ะในพื้นที่เขตเมืองในการที่จะป้องกันการก่อเหตุร้ายค่ะ
ค่ะ
บรรยากาศการดูแลรักษาความปลอดภัยพระภิกษุสงฆ์ค่ะที่ออกรับบิณฑบาตในพื้นที่เขตเทศบาลนครยะลาก็เป็นไปอย่างเข้มงวดเลยค่ะหลังจากวันนี้นะคะเกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยพระสงฆ์พื้นที่ของตำบลรือเสาะจังหวัดนราธิวาสซึ่งทางพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่ 4 ก็สั่งการให้ทุกพื้นที่ค่ะเพิ่มมาตรการในการคุ้มครองเส้นทางและบูรณาการกำลังทุกภาคส่วนในการรักษาความปลอดภัยเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนโดยบริเวณหลังวัดเมืองยะลาค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจนปภ.ประจำด่านตรวจมาลายูบางกอกก็ได้นำกำลังค่ะชุดปฏิบัติรักษาความปลอดภัยพระสงฆ์ออกลาดตระเวนเดินเท้าพร้อมกับรถยนต์เลยค่ะตามเส้นทางที่พระสงฆ์จะต้องออกไปรับบิณฑบาตส่วนที่บริเวณตลาดผังเมือง 4 ซอย 11 ค่ะวันนี้พี่น้องประชาชนก็ออกมาจับจ่ายซื้ออาหารดอกไม้เพื่อที่จะนำไปใส่บาตรกันเป็นจำนวนมากก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะอส.คอยดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดด้วยเช่นเดียวกันค่ะ